กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็ พี่ธนงศักดิ์สุภทรัพย์ นะฮะผอ ปาร์ครันไทยแลนด์นะฮะเมื่อวานก็มามานะฮะแนะนำพวกเราที่จะ ทำให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ออกกำลังกายพื้นที่ท่องเที่ยวและที่สำคัญคือมาช่วยกันดูแลมรดก รักเทรล รักเขารักเรารักป่าครับขอบคุณครับ
เขียนเขียนหมายเลขบิ๊บตัวเอง แล้วเดี๋ยวมาวางกองตรงนี้ เดี๋ยวเรามีจับรางวัลแรกนะครับ ขอบคุณครับ
เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตาย
พวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามาตรการและเสพ
สักแก้วยกเบียร์คือ
หมุนไหล่ครับหมุนไหล่ครับ ที่สวยงามมากครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว
ครับธาตุทองเทรลเนี่ยเราเริ่มจากการที่เรามี กรรมการชุมชนดูแลป่านะครับมาสัก พักหนึ่งนะครับพอเขาทำงานในช่วงหนึ่งเขาอยากจะ ดึงให้ทุกคนเชิญชวนทุกคนมาร่วม ร่วมดูแลรักษาป่าแล้วก็ร่วมเห็นคุณค่าของป่าภูหลงแห่งนี้นะครับรวมเรื่องของภูแห่งนี้ก็เลยตั้งใจจัด วิ่งเทรลนะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักคือเพื่อให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าของป่าแล้วก็มาร่วมกันรักษาป่าด้วยกันนะครับแล้วที่สองคือเพื่อที่จะส่งเสริมให้ทุกคนมาออกกำลังกาย แล้วก็ ใช้พื้นที่ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมาออกกำลังกายนะครับและที่สามคือเพื่อให้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยการท่องเที่ยวที่เน้นในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับภายใต้แนวคิด Green
Green Heart Event
Heart Event นะฮะ Green Heart Event นะครับแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ต้นน้ำของ เราจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะก็ต้องขอบคุณนะนัก นักวิ่งนะฮะที่มาจากหลายๆพื้นที่ที่มาเห็นคุณค่าตรงนี้และที่สำคัญคือเราได้เครือข่าย เครือข่ายที่ให้ ให้การสนับสนุนเราตั้งแต่ส่วนกลางนะฮะจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะโดยสำนักนโยบายและแผนด้านการท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็จากเครือข่ายภาคเอกชนนะฮะภาคจิตอาสาคือปาร์ครันไทยแลนด์โดย ท่านคุณพี่ธนงศักดิ์สุภทรัพย์ผอ.ภาครัฐชายแดนเนี่ยท่านให้ความสำคัญ
ต้องบอกว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเราได้เข้ามาช่วยสังเกตการณ์นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำเพราะถือว่าเป็นการรวมรวมประชาชนแล้วก็เป็นเรื่องความตั้งใจของท่านนายอำเภอนะครับรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการทุกๆส่วนเลยแล้วก็เป็นการรวบรวมชาวบ้านรวมทั้งผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้ได้มารวมในกิจกรรมครั้งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการจัดกิจกรรม Green Heart Event นะครับเรื่องของการจัดแบบหัวใจสีเขียวเพื่อที่จะให้เราได้ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์ในการจัดก็คือเราจะไม่พยายามที่จะสร้างขยะขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะช่วยกันดูแลโลกใบนี้ให้ก่อนที่ยังสมบูรณ์เพื่อจะส่งต่อให้กับลูกหลานนะครับ
ครับก็เรายังมีแหล่งท่องเที่ยวก็คือ หลวงพ่อไพศาลวัดป่ามหาวันนะครับซึ่งมีผืนป่าขนาดใหญ่ นะครับเพื่อ ดูถือว่าเป็นผืนป่าใหญ่ ถือว่าใหญ่มากในของจังหวัดชัยภูมินะครับที่อุดมสมบูรณ์นะครับหลวงพ่อไพศาลครับซึ่งท่านดูแลป่าอยู่นะครับในในส่วนของตรงนี้นอกจากนั้นแหล่งท่องเที่ยวของเราก็มีเรื่อง เราจะมีสวนทุเรียนนะครับซึ่งเป็นถือว่าแหล่งแหล่งใหม่นะครับซึ่งสวนทุเรียนของเราก็ถือว่าเริ่มได้ผลผลิตนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ มาร่วมมาท่องเที่ยวในจานตำบลธาตุทองนะครับ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าของพื้นที่ท่านยุทธศักดิ์วัชรธราคมขึ้นเวทีครับ